มาจ้า เมนูอะไรเอ่ยวันนี้ นี่เลยค่ะ แป๊ะซะปลาช่อนค่ะปลาค่อใหญ่เฮาเด้อค่ะเด้อ คุณน่ะเนื้อฟูๆสดๆเลยจ้า น้ำจิ้มถั่วแซ่บๆค่ะ ขนมจีนแล้วก็ผักสดนะคะเด้อมาจ้ามาจ้าแซ่บๆนำกัน มาจ้า เมนูปลาค่อใหญ่มื้อนี้ค่ะเฮาจะปลาค่อใหญ่เป็นหนึ่งเฮ็ดแป๊ะซะกันจ้า ชึบมาจ้า นึ่งปลาค่อใหญ่กันจ้า จ้าระหว่างที่เฮานึ่งปลาไว้เด้อค่ะ เราก็จะมาตำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มวันนี้จะเป็นน้ำจิ้มถั่วจ้า ในครกก็จะใส่พริกกับกระเทียมลงไปด้วยจ้า ตำพริกกับกระเทียมให้แหลกด้วยจ้า วันนี้ก็ใส่รากผักชีติดโคนลงไปนำจ้า จะได้หอมๆเนาะ ตำให้ละเอียดจ้า โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะจ้า นี่จ้า ถั่วตัดจ้า ถั่วตัดนะคะ รู้จักถั่วตัดนะคะเนาะ ใส่ลงไปจ้า ก็ตำจ้า ให้ละเอียดเลยเด้อ อ่า โอเคค่ะ นี่ตำได้ประมาณนี้แล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันจ้า น้ำปลาค่ะ จึ๊บ นี่สองทัพพี น้ำมะนาวจ้า หนึ่งไปแล้ว สอง สามทัพพีจ้า น้ำตาลทรายจ้า หนึ่งช้อนแกงเลยนะจ๊ะ เพราะว่าในถั่วตัดมันมีความหวานอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ปรุงไปชิมไปเด้อค่ะเด้อ มักรสใดเด้อ วันนี้เขาก็จะเอาแบบเปรี้ยวหวานนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มจ้า เติมน้ำต้มสุกลงไปจ้ะ ความเข้มข้นก็แล้วแต่เลยเด้อค่ะเด้อ มักเข้มข้นก็บ่ต้องใส่น้ำหลายจ้า โอเคค่ะ ชิมรสก็พอดีเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นแบบค่อนข้างใสเนาะค่ะเนาะ ใสไปนิดนึง เราจะได้ข้นๆจ้า นี่จ้ะ ก็เลยตำถั่วลิสงนะคะ ใส่ลงไปเพิ่มอีกจ้า มักข้นๆก็เพิ่มถั่วลงไปจ้ะ นี่เลย นี่ข้นขึ้นมาทันทีเลยจ้า น้ำจิ้มถั่วของเราวันนี้จ้า เห็นไหมคะ มีความกรุบๆของถั่วด้วยนะจ๊ะ ผักชีจ้า อ่า ซอยผักชีลงไป เรียบร้อยจ้า น้ำจิ้มถั่วแซ่บๆของเราวันนี้จ้า เดี๋ยวเราไปดูปลาที่เรานึ่งกันจ้า จอบเบิ้งกันจ้า ว้าว สุกแล้วเด้นี่ ปุ่นนะ เนื้อฟูๆเลยค่ะ เนื้อฟูๆเลยจ้า ปลาค่อใหญ่สดๆเฮาค่ะ สุกแล้วสุกแล้ว นึ่งสุกแล้วจ้า ไปจัดจานกันค่ะบัดนี้
เรียบร้อยจ้า สำหรับเมนูแป๊ะซะปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนสดๆเนื้อฟูๆจ้า วันนี้กินกับขนมจีนจ้า ผักสดแล้วก็น้ำจิ้มถั่วรสแซ่บค่ะ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันจ้า